บักนึงมาจับนี่เร็ว
นัดไปไหมนัด
เอา นี่ ทีนี้การต่อใบงานที่ Twin T op amp ตัวนี้ดูวงจร ถ่ายตอนเดิน ขา8 IC ขา8เรา ขา1ขา2ขา3ขา4ขา5ขา6ขา7ขา8เสียบขา8เข้าที่12โวลต์12โวลต์นะ ทีนี้ขา4ขา4นะขา4เสียบเข้าที่-12 -12แล้วทีนี้ ต่อขา2ขา2ออกมาขา2ไปไหน ขา2ไปที่ R2K R2K แล้วก็ไปที่ C 0.05 ขา2เหมือนเดิมนะ โอเคขา2เหมือนกัน C 0.05 อยู่ตรงไหนตรงนี้เห็นไหม แล้วก็มาต่อรออยู่ตรงนี้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งของ R 2.2K ไปเข้า C 0.1 ใช่ไหมหรือว่าไป 2K ก็ได้เสียบ2เส้นเลยฝั่งหนึ่งเสียบ2เส้นเลย เสียบรอไว้2เส้น เสียบรอไว้2เส้นเลย เห็นไหม2เส้นรอละเอาซ้ายมาหน่อย เสียบรอไว้2เส้นเลย นี่2เส้นนะ2เส้นโอเค อีกเส้นหนึ่งไป C 0.1 C 0.1 อยู่ตรงไหนตรงนี้ นี่ C 0.1 อีกเส้นหนึ่งไปไหนไป 2K เหมือนกัน โอเค 2K เหมือนกัน แล้วก็จาก 2K ไปไหนต่อจาก C ตัวนี้ลงกาวก่อน C ตัวนี้ลงกาวก่อนเนี่ย นี่ใช่ไหม นี่ลงกาวลงกาว โอเคลงกาวจากตรงนี้เลย นะแล้วจาก 2K ไปไหนต่อ จาก 2K ตัวที่2เนี่ย ไปเข้าขาหนึ่ง นะจากตัวนี้มาเข้าขาหนึ่ง โอเคเข้าขาหนึ่งก็ไปเสียบขาหนึ่งเลย เสียบเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเรามาต่อตรงนี้วนย้อนกลับมาตรงนี้ทีนี้หน่อย จาก C 0.5 เราเสียบข้างหนึ่งแล้วใช่ไหม เสียบข้างหนึ่งแล้วเหลืออีกข้างหนึ่ง สองเส้นเหมือนกันสองเส้นเหมือนกัน สองเส้นเหมือนกันโอเคสองเส้นอันนี้ไปที่ R1K หนึ่งเส้นไปที่ R1K เหมือนเดิม จาก R1K ไปไหน จาก R1K ลงกาว ลงกาว กาวแล้วก็ลอดมาทางนี้ ลอดมาทางนี้ ลงกาว ลงกาวเสร็จแล้ว แล้วอีกเส้นหนึ่งไปไหนของ C เห็นไหมจาก C ตัวนี้ไปที่ C 0.5 อีกตัวหนึ่ง เราต่อไปแล้วเนี่ย ก็มาที่ 0.5 อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ไปที่ C 0.5 จากตัวนี้ดูตรงนี้ จาก C ตัวนี้ก็ไปที่ ไปไหนไปขาหนึ่งก็ได้หรือว่า 2K ก็ได้ขาหนึ่ง ก็ได้ขาหนึ่งอยู่ตรงนี้ ขาหนึ่ง ขาหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาดูวงจรทีนี้เห็นไหมเราต่อเสร็จแล้วส่วนบนต่อเสร็จแล้วเหลือส่วนล่างเราก็ต่อจากขาหนึ่ง ขาหนึ่งเต็มแล้วเราก็เสียบจากตัวนี้ก็ได้ ขาหนึ่งมันเต็มแล้วเสียบจากตัวนี้ก็ได้ ไป R 33K 33K อยู่ไหนอยู่ตรงนี้ จาก R 33K ไปไหนต่อ ก็ไปเข้าขา3กับ VR 2เส้นเลย ฝั่งนี้มี2เส้น ฝั่งนี้เสียบ2เส้นเลย ไป VR ใช่ไหม VR เท่าไหร่ VR 10K เข้าขาหนึ่ง ขาสองก็ลงกาวใช่ไหม ขาสองก็ลงกาว ขาสองลงกาวเพราะฉะนั้น อีกอันนึงก็ไปเข้าขาสามไหนล่ะ นี่แหละนี่อีกอันนึงไปเข้าขาสาม ขาสามแล้วก็วนเข้ามาเข้าขาสามตรงนี้ โอเคเข้าขาสามเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วเหลือแต่วัด scope ทีนี้นะ เราก็หาดูจ้ำที่มันต่อกับขาหนึ่งอะไรบ้าง ตัวนี้ต่อกับขาหนึ่งได้ไหมเนี่ยโอเคนี่ต่อกับขาหนึ่งอยู่แล้วนี่อันนี้คือสายวัดนะ ทีนี้สายกาวเราจะเป็นสีเขียวVR กาวเราอยู่ไหนอยู่ตรงนี้วัดเสียบจากตัวนี้มาเลยขาสองเนี่ยทีนี้เราก็ scope เรามาจับตรงนี้เลย หนีบวัดขาหนึ่งเลยแล้วก็ หนีบที่ กาวเสียบปลั๊กตรงนี้เสียบปลั๊กเลย scope เปิดแล้วใช่ไหม เสียบลองดู แล้วปรับดูซิได้ไหม ปรับตัวนี้ด้วย ขึ้น scope ยังนะ สร้างบอลเก่งด้วย เดี๋ยว โอเคละเดี๋ยว stop ก่อน ประมาณนี้ครับ